ต่อ EP 4 นะครับ สร้างตึกน้อย บาดทีนี้เฮาก็สิทำการเทปูนเด้อ ช่างเนาก็มาขุดอันอ้อมไว้ตั้งแต่มื้อใดบุ ตื่นบ่ทันเนาะ บ่เห็น <laughs> โดนรถสี่แพ็คก็แล่นทะแลทะแลเข้ามา เกือบเข้าเฮือนบ่ได้ มันก็คันใหญ่เนาะนี่ อันหน่วยลาวก็ขึ้นไปอยู่เทิงหลังคา ย้านมันตำหลังคาอันห้าง ช่างเนาก็กวักรถกวักแล้ว บาดทีนี้เพิ่นก็สิแบกรางเพิ่นมา คนนี้ก็ฮู้จักกันกับช่างเนาเด้ ไปเป๊กเหล้านำกัน <laughs> ต่อรางแล้วเพิ่นก็เริ่มปล่อยวืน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 หมุนอันโม่ลง น้อยๆ มักเบิ่งรถโม่ปูนคัก มันแบบคันใหญ่ๆ เนาะ แล้วมันหมุนตุยรวยตุยรวยเนาะ บ่เคยเห็นแหม ใหญ่ขึ้นแล้วก็มักเบิ่งคือเก่าเด้ เขาเจ้าก็กวาดซอยกัน ชินกรการช่างก็มาอันตูดปูนซอยหมู่ ช่างเนาก็เริ่มอันฉาบ เริ่มอิหยังก็กวาดหน้ามัน บ่แน่ใจว่าจักคิว จำบ่ได้ แต่ว่าน่าจะประมาณ 9,000 กว่านี่ล่ะ อันนี้สั่งมา เทเบิดแล้วก็กวาดขึ้นใส่ขึ้นใส่เดิ่นที่เฮาสิเอาไปอันปูนไปวาง หม่องเฮาสิเอานั่นล่ะให้มันพอดี บาดทีนี้ก็มานับเงินให้เพิ่นเด้ สินค้าเฮาอยู่เทิงเฮือนพุ้น ก็ยื่นกระดาษแท้ๆ มาให้ข่อยเซ็นรับ <laughs> เซ็นจ่ายเงินหั้นแหล้ว เพิ่นก็มีแนวมาแถมให้เฮาอยู่เด้ เฮาจ่ายไป 9,000 เนาะ ได้ใบเสร็จมาเพิ่นก็แถมน้ำเฮาสองขวด <laughs> น้ำสี่แพ็คอย่างดีพุ้นแหล้ว เป็นสี่แพ็คบ่บุ ข่อยละเว้าผิดเว้าเผลอ คันรถโม่ปูนข่อยละเอิ้นสี่แพ็คเบิดเอาโลด <laughs> ทีนี้รถก็มาส่งทราย เตรียมไว้เฮาสิก่อเนาะ ช่างเพิ่นดำลงหม่องนี้ละพ่อใหญ่ ก็แก่ปูนมาอีกรอบที่สองมา โอ้ย รถลาวโคตรเท่อะ ซิ่งว่าซั่น ถอยจวกจากจวกจากเข้ามาเลย พากันขนลงยองยางยองยางลง บ่ทันโดนรถไทยวัสดุก็มาอีก ขนปูนมาลงเนาะ เฮาก็ไปสั่งปูนอยู่พู้น บางอย่างเฮาก็ซื้อแถวบ้านนี่ล่ะ บางหม่องเฮาก็แล่นเข้าไปเอาอยู่อัน โอ้ บ่แม่นไทยวัสดุ โกบอนเฮา โกบอนเฮา ข่อยเที่ยวไปอันซื้ออุปกรณ์หน้าตรงหน้าต่าง ซื้อหลายแนวจนว่าสิเป็นอันผู้รับเหมาโลด <laughs> เดี๋ยวไปต่อ EP 5 กันเด้อจ้า เดี๋ยวช่างเนาสิเริ่มก่อ